ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืมฝนกับชีวิตไปแน่ละ ดัตเตอรี่ว่ะ มากกับสิมาบ่แห้งบัดกินในการครับผม อืม อืม ยำมองมองครับผม อืม อืม เราข้าวเที่ยงนะกับข้าวเที่ยงครับผมน่ากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม พี่น้อง เยี่ยมมือนะพี่น้อง อืม กินมาก้อยหมูน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่มีปลาแดกตอนผมพี่น้องเนาะ อืม มาอร่อยด้วยกันกันนะก้อยหมูม่วงครับผม อืม กินลำง่วงเมื่อเมื่อปืนเลือดนะครับผม ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืม ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืม เติมน้ำปลาจังหน่อยเนาะพี่น้องจากสมหน่อยหนึ่ง สมสมซ้อม ทำงานตามหน้าที่แต่เนาะ อืม ผลกับชีวิตไปแน่ละ ดัตเตอรี่ว่ะ มากกับสิมาบ่แห้งบัด เติมน้ำปลาจังหน่อยนะพี่น้องจากสมหน่อยหนึ่ง สมสมซ้อม ทำงานตามหน้าที่แต่เนาะสวัสดีพี่น้องชาวเรียชาวจี้เตอทุกคนครับผมนะครับผม เที่ยงครับผมรอบเที่ยงแล้วครับเนาะก้อยบะม่วงครับผม ผลกับชีวิตไปแน่ละ ดัตเตอรี่ว่ะ มากกับสิมาบ่แห้งบัด ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืม คนอยู่กับนั้นไล่แจกพี่น้องกับว่าบักสมนะ ของดียาเดียยาผลกับชีวิตไปแน่ละ ดัตเตอรี่ว่ะ มากกับสิมาบ่แห้งบัด ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืมอืม ต้องชิมมึงนะพี่น้องนะนะนะ ผลกับชีวิตไปแน่ละ ดัตเตอรี่ว่ะ มากกับสิมาบ่แห้งบ่สวัสดีพี่น้องชาวเรียชาวจี้เตอทุกคนกับผมนะกับผม เที่ยงครับผมรอบเที่ยงแล้วครับเนาะก้อยบะม่วงกับผม ยำมะม่วงกับผม อืม อืม อันนี้แหละของแกบก็ลาบงัวพี่น้องอืม ลาบงัวบ่ได้เลียมือเด้อครับจิตปลาแดกผลกับชีวิตไปแน่ละ ดัตเตอรี่ว่ะ มากกับสิมาบ่แห้งบ่ได้แล้วเนาะรอบนี้ อืม เนาะพี่น้องเนาะ อืม ยำมองมองกับว่า อืม อืมอืม อืม คนอยู่กับน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องชาวเรียชาวจี้เตอทุกคนกับผมนะกับผม เที่ยงครับผมรอบเที่ยงแล้วครับเนาะก้อยบะม่วงกับผมอืม อืม ต้องชิมมึงนะพี่น้องนะนะนะ อะไรแล้วเนาะรอบนี้ อืม อันนี้แหละของแกบก็ลาบงัวพี่น้องอืม ลาบงัวบ่ได้เลียมือเด้อครับจิตปลาแดก สุดยอดสุดยอด ของแซ่บนะพี่น้อง เติมน้ำปลาจังหน่อยนะพี่น้องจากสมหน่อยหนึ่ง สมสมสม ทำงานตามหน้าที่แต่เนาะ ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืมยำมองมองกับว่า อืม อืมอืม อืม คนอยู่กับน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะ เติมน้ำปลาจังหน่อยเนาะพี่น้องจากสมหน่อยหนึ่ง สมสมสม ทำงานตามหน้าที่แต่เนาะ เติมน้ำปลาจังหน่อยเนาะพี่น้องจากสมหน่อยหนึ่ง สมสมสม ทำงานตามหน้าที่แต่เนาะดีครับผม อืม สุดยอด สุดยอดสุดยอด ของแซ่บนะพี่น้อง อืม อืม สุดยอดเลยครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม อืมสุดยอดสุดยอด อืม อืม คนอยู่กับน้ำลายแตกเนาะพี่น้องนะ อืม อืม คนอยู่กับน้ำลายแตกเนาะพี่น้องนะ คนอยู่กับน้ำลายแตกพี่น้องกับว่าบักสมนะ ของดียาเดียยา กินลำง่วงเมื่อเมื่อปืนเลือดนะครับผมกินมาก้อยม่วงน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่มีปลาแดกตอนผมพี่น้องเนาะ อืม มาอร่อยด้วยกันครับนะก้อยม่วงครับผม เราข้าวเที่ยงนะกับข้าวเที่ยงครับผมน่ากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม พี่น้อง พ่อน้องพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แซ่บ ในเทศออกแล้วพี่น้องอันนี้ในเลี่ยมือ อืม เราข้าวเที่ยงนะกับข้าวเที่ยงครับผมน่ากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม พี่น้อง นมหวนนมอวยเนาะพี่น้องอืมไปแล้วเนาะรอบนี้ อืม อันนี้แหละของแซ่บก็ลาบงัวพี่น้องอืม ลาบงัวบ่ได้เลียมือเด้อครับจิตปลาแดกหรืออะไรแล้วเนาะรอบนี้ อืม กินในการครับผม อืม อืม บ่แซ่บ ในเทศออกแล้วพี่น้องอันนี้ในเลี่ยมือ อืม เราข้าวเที่ยงนะกับข้าวเที่ยงครับผมน่ากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม พี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวเรียชาวจี้เตอทุกคนครับผมนะครับผม เที่ยงครับผมรอบเที่ยงแล้วครับเนาะก้อยมะม่วงครับผม ยำมะม่วงแล้วครับเนาะมาทงหน้าครับผมพริกป่นกับบ่มีพี่น้องอืม คนๆให้เข้ากันนะพี่น้องนะ ลมหวนลมอวยเนาะพี่น้องอืมดีครับผม อืม สุดยอด